ก็สวัสดีครับผม POC กันนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธี Bhop แบบในคลิป TikTok ที่ผมลงไปนะผม ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มากดหัวใจแล้วก็กดติดตามในคลิป TikTok ผมนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ดูในคลิป TikTok นะครับผมก็จะมาทำให้ดูนะครับหรือว่าใครที่อยากติดตาม TikTok ผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ผมก็จะมาทำให้ดูนะครับว่า Bhop ใน TikTok ผมทำไงนะ นะครับสำหรับการ Bhop เดี๋ยวผมจะทำอีกแบบหนึ่งให้ดูนะ
Skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ก็ประมาณนี้นะครับมันอาจจะ Bhop อันนี้อาจจะไม่เร็วเหมือน Bhop patch ที่แล้วนะครับผม แต่มันก็เคลื่อนที่เร็วกว่าเราวิ่งปกตินะครับผม จากการที่ผมลองมาแล้วนะครับก็ มันเร็วกว่าวิ่งปกติผมก็จะมาทำเดี๋ยวผมก็จะมาสอนทำนะครับว่าทำยังไงนะก็มีประมาณ2เทคนิคหลักๆนะครับผมเทคนิคแรกก็คือการที่เราพุ่งตัวอย่างนี้นะครับ คือเราต้องฝึกพุ่งตัวแบบนี้ก่อนนะครับก่อนที่ผมจะให้สอนวิธีการ Bhop นะ ผมก็จะมาสอนนะครับ ขั้นตอนแรกคือเวลาเราวิ่งนะครับเรานับในใจ4วินะครับดูนะครับเดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะ1 2 3 4พุ่งครับ1 2 3 4พุ่งครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าผมพุ่งยังไงนะก็คือการที่เราสไลด์แล้วก็งัดขึ้นนะเห็นไหม นี่ครับเวลาเราวิ่งสไลด์มันจะมีงัดขึ้นนะครับ ผมจะให้ดูตั้งค่านะ ตั้งค่าอยู่ตรงเคลื่อนที่นะครับ นี่ครับสไลด์ผมจะเป็นแบบง่ายนะ ตั้งค่าแบบผมเลยนะครับผม เวลาสไลด์ก็จะงัดขึ้นก็คือการกระโดดนั่นเองนะฮะ คือเรานับได้ใจ4วินะครับแล้วเราก็กดสไลด์งัดแบบเร็วๆนะดูนะ เหมือนที่ผมเคยสอน Bhop ไปรอบที่แล้วนะครับผม แต่แค่การที่เรา Bhop รอบที่แล้วคือเรากระโดดนี้ก็คือเราสไลด์งัดรัวๆใช่ไหมแต่นี่คือเราใช้แค่ครั้งเดียวครับ เรานับได้ใจครับ1 2 3 4สไลด์งัดครับ1 2 3 4สไลด์งัด1 2 3 4สไลด์งัดนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับการสไลด์งัดนะครับหรือว่าการพุ่งนั่นเองนะคือเราเอาไปใช้ได้หลายอย่างนะครับเราสามารถพุ่งหลบศัตรูก็ได้ครับเนี่ยคือเราวิ่งวิ่งอยู่ใช่ไหม ศัตรูยิงมาแล้วก็แบบพุ่งหนีเลยคือถ้าเราวิ่งต่อเนื่องคือเราจะสไลด์ได้เลยนะคือเราวิ่งต่อเนื่องอยู่ใช่ไหม หลบไปเงี้ยนะฮะ วิ่งวิ่งอยู่คือถ้าเราวิ่งเกิน4วิเราจะสไลด์ได้เราจะพุ่งได้เลยนะ คือเราหันไปทางไหนแล้วก็สไลด์เลยนะครับแล้วก็พุ่งไปเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสไลด์งัดหรือว่าการพุ่งนะ เทคนิคที่2ก็คือการที่ผม Bhop ให้ดูเลยนะก็คือการ Bhop นั่นเองนะฮะ ก็คือการที่เราวิ่งไปก่อนครับ4วิ1 2 3 4สไลด์งัดกระโดดครับแล้วก็หันซ้ายขวา จังหวะที่เรากระโดดคือเราหันนะครับ คือผมพุ่งมาใช่ไหมปึ๊บ ผมกระโดดหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาหรือว่าผมจะหันหรือจะหันขวาหันซ้ายหันขวาหันซ้ายก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะ พอเรากระโดดครบ4ทีแล้วก็หัน4ทีพอดีใช่ไหม แล้วก็งัดต่อครับ แบบนี้นะ1 2 3 4กระโดดครับ1 2 3 4งัดครับ1 2 3 4งัดครับ ถ้าบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเวลากระโดดเราต้องหันนะเพราะว่าเวลาเรากระโดดแล้วหันความเร็วเราจะไม่ร่วงนะครับ ดูนะถ้าสมมติผมตรงๆเลยนะ1 2 3 4สไลด์งัดกระโดดกระโดดกระโดด งัดกระโดดกระโดดกระโดดเห็นไหม บางทีมันจะไม่ติดเลยนะถ้าสมมติเราไม่หันผมแนะนำให้ฝึกหันไปด้วยนะครับมันจะทำให้เรา จับจังหวะในการใช้ง่ายนะ ผม ช่วงนี้ผมหลังๆผมเล่น FPP บ่อยนะก็จะถนัด FPP หน่อยนะครับ เหมือนเดิมครับ1 2 3 4สไลด์กระโดด1 2 3 4จังหวะที่เรากระโดดแล้วหันไปหันมาเนี่ยเราหลบกระสุนด้วยนะครับแต่อาจจะหลบไม่เยอะนะแบบนิดหน่อยนะครับ1 2 3 4นะครับ นี่ การที่เราสไลด์แล้วเรากระโดดไปด้วยเนี่ยมันทำให้เราควบคุมทิศทางได้นะครับสมมุติเราว่าเราพุ่งมาใช่ไหมแล้วเราอยากเลี้ยวเนี่ยเราสามารถเลี้ยวได้นะแต่ถ้าเราพุ่งแล้วเราจะเลี้ยวเราพุ่งไม่ได้นะคือเราพุ่งเลี้ยวไม่ได้นะคือแบบพุ่งแล้วก็โค้งไปไม่ได้นะครับเห็นไหม คือมันโค้งได้นะครับแต่มันจะช้านะ เนี่ยคือเราจะโค้งไม่สุดนะครับมันจะโค้งแบบโค้งกว้างมากนะครับแต่ถ้าเรากระโดดไปด้วยมันจะเป็นอย่างนี้นะ เราจะโค้งข้างหน้านะครับ กระโดดไปเรื่อยครับ เห็นไหมคือเรากระโดดได้เรื่อยๆนะครับ กระโดดกระโดด อย่างนี้ก็ได้นะครับ กระโดดกระโดด แล้วก็งัดกระโดดกระโดดกระโดด ผมแนะนำให้หันไปด้วยนะครับ การที่เรากระโดดมันจะทำให้เรา คิ้วขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ Bhop นะครับผมก็ใครที่สงสัยอะไรก็สอบถามได้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็สวัสดีครับ